สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอ่านะครับอ่านายแพทย์นะครับทวีศิลป์นะครับ ซึ่งเป็นโฆษกนะครับอ่าศูนย์นะครับอ่ารายงานนะครับเกี่ยวกับนะครับอ่าไวรัสอ่าโควิดนะครับโคโรนาสิบเก้านะครับได้รับรางวัลนะครับอ่าผู้ใช้นะครับภาษาไทยสื่อสารนะครับ ในวิกฤตนะครับได้อย่างสร้างสรรค์นะครับแอดก็นะครับนำมาฝากทุกท่านนะครับ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กระทรวงพัฒนากระทรวงขออภัยครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้มอบรางวัลนะครับเกียรติยศนะครับพิเศษให้แก่ผู้ใช้ภาษาไทยสร้างสรรค์นะครับดีเด่นนะครับเพื่อยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง สามารถใช้ภาษาไทยสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับได้อย่างสร้างสรรค์นะครับโดยรางวัลนี้นะครับมอบให้กับนะครับนายแพทย์ทวีศิลป์นะครับ พิษณุนะครับอ่านี่นะครับแอดก็นำมาฝากนะครับ เนื่องหนักนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเป็นวันนะครับ วันภาษาไทยแห่งชาตินะครับนี่นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเช่นเคยครับและมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับอ่า โคอานะครับโดยวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับบทนะครับจะจัดพิธีรับ เข็มนะครับโล่เชิดชูเกียรตินะครับ และมอบนะครับรางวัลณอาคารวัฒนธรรมนะครับวิศิลป์นะครับกระทรวง วัฒนธรรมนะครับ นี่ครับให้กับนายแพทย์นะครับ ทวีศิลป์นะครับนี่นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับ ซึ่งนะครับในวัน จันทร์ถึงวันศุกร์จะเห็นท่านนะครับออกมารายงานเกี่ยวกับนะครับ ผู้ติดเชื้อนะครับหรือว่าผู้รักษาหายแล้วนะครับเกี่ยวกับนะครับสถานการณ์โควิดนะครับ ในแต่ละวันนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็จะเห็นท่านอยู่ทางหน้าจอทีวีกันทุกวันเลยนะครับจน เป็นนะครับ ชินตากันแล้วนะครับซึ่งท่านก็นะครับทำหน้าที่ได้ดีนะครับมีความรู้รอบตัวนะครับมีความสามารถนะครับ แอดก็ขอชื่นชมท่านนะครับนี่นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ